ผมเป็นคุณครู มาเล่าความรู้ คุณครูสังคม ได้หมดมีทุกอารมณ์ หลากหลาย หลากมุมสังคม เชิญมารับชมช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ เป๋นหนาน เป๋นครูก็ได้ เป๋นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้ อยากถาม อยากชม ติดตามด้วยทุกคนช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ สำหรับวันนี้ครูหนานปามากิ๋นก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ อยู่เส้นสันเหมืองนะครับ เป๋นร้านเปิดใหม่อยู่หลังวัดสันป่ายางหน่อมนะครับ เป๋นเส้นสันเหมืองเดิม หลังวัดสันป่ายางหน่อมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีความน่ากิ๋นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับครูหนานครับ นี่นะครับ ทางมาก็คือ แยกตี้รถยนต์เข้าหั้นก็คือข้างวัดสันป่ายางหน่อมนะครับ อันนี้ตางเส้นสันเหมืองก่ำลังแป๋งมาเถิงนี่นะครับ บัดแหนมาเมินก็จะสุดแล้ว จะบ่มีเหมืองแล้วครับ อันนี้เป๋นฮ้องสันเหมือง แต่ก่อนมันเป๋นเหมืองสุดเส้นนี่นะครับ เป๋นฮ้องเส้นสันเหมือง แต่บ่าเดี่ยวเปิ้นถมเหมืองแล้วก็แป๋งต่ออยู่ตังลุ่มแบบนี้นะครับ นี่ ร้านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายโอ่งนะครับ นี่ถ้ามาก็จะเห็นตึกสูงๆ นะครับ บ้านเอื้องฟ้าลำพูน ทางเข้าไปอันหมู่บ้านข้างในนี่นะครับ นี่ อันนี้ก็มาจากแยกศรีสองเมือง ตังวัดศรีสองเมืองนะครับ ถ้าตรงไปนี่หน้อยเดียวก็จะเป๋นวัดสวน วัดต้นลำไย วัดสวนลำไยนะครับ ราชมังคลารามนะครับ นี่เส้นทางนะครับ นี่ ใผมา มากิ๋นได้นะครับ หลังวัดสันป่ายางหน่อมนี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราไปชมข้างในนะครับ นี่นะครับ ร้านสะอาดสะอ้านดีนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นเมนูร้านนะครับ นี่เมนูร้านครับ วันนี้ครูหนานสั่งเส้นเล็กเป็ด แล้วก็อะไหล่เป็ดนะครับ นี่ อันสุดท้ายนี่อะไหล่เป็ด คอหัวปีกนะครับ ตีนนะครับ นี่เป๋นจะไดครับ มาแล้วครับ เป็ด เน้นๆ ครับ นี่ เส้นเล็กเป็ดครับ เน้นๆ เลย ได้เยอะมากนะครับ นี่ แบบนี้ครับ ตอนนี้ก็ปรุงแล้วนะครับ นี่ เปิ้นมีพริกเผาแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ นี่ หอมมากนะครับ พริกเผา นี่นะครับ นี่มาแล้วครับ อะไหล่เป็ด นี่ นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายโอ่งนะครับ หลังวัดสันป่ายางหน่อมครับ อื้อหือ น่ากินมาก เดี๋ยวไปชิมกับครูหนานครับ มาครับ กิ๋นก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ นี่ รสชาติเยี่ยมมากนะครับ อร่อยครับ ที่สุดของก๋วยเตี๋ยวเป็ดลำพูนแล้วครับ น้ำจิ้มครับ ยอด เป็ดบ่มีกลิ่นเลยครับ อร่อย ก็จะมีคอ มีตีน มีปีกนะครับ ปีก น่ากินมากนะครับ จานนี้ 60 บาท จานนี้ 50 บาท 110 บาท ใจ๊มือครับ สะใจ๋ดี เปิ้นมีจานใส่กระดูกไว้เรียบร้อยครับเนี่ย เนาะ เป็ด เป็ด ต่อครับ กรอบเลย หนังฉ่ำๆ ยกให้เป๋นตี้นึ่งของละปูนนะครับ อร่อย
118 ครับผม
นี่เสาร์อาทิตย์เปิดเหรอครับ
หยุดเฉพาะวันจันทร์วันเดียวครับ
ร้านเปิ้นหยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับ
ครับ
หอมเจียว ความน่ากิ๋น ดูหนัง ฉ่ำๆ หมดแล้ว เหมาะ แล้วคุณหนานจะหื้อเปิ้นเอาใส่กล่อง คือมาเหมาะเอาต้อง ขอเอานี้ใส่กล่องให้ก่อนครับ
ได้ครับผม
ครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ วันนี้สอดกิ๋นเตี๋ยวนะครับ หลังวัดสันป่ายางหน่อมครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายโอ่งสูตรโบราณ ครับ สามารถแวะมากิ๋นได้นะครับ ต๋ามตางตี้ครูหนานบอกตะกี้นะครับ อร่อยมาก สุดยอด คือครูหนานยกหื้อเป๋นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอันดับหนึ่งของจังหวัดลำพูนเลย เป็ดบ่มีกลิ่นครับ อร่อยมาก แล้วเจอกั๋นใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ครูหนาน สวัสดีครับ